เคยไหมที่รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มีใครเกิดมาพร้อมความสมบูรณ์แบบ แต่ความสวยใสเกิดขึ้นได้กับผู้หญิงทุกคน ด้วยศาสตร์แห่งความงามเพื่อท้าทายกาลเวลา ช่วยลดสิว ฝ้าแดด จุดด่างดำ ริ้วรอยหมองคล้ำ บำรุงให้ใบหน้าดูอ่อนเยาว์ บาร์โคนี่กับ สาม ขั้นตอนความสวยครบสูตร ดีจริงพิสูจน์ได้ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ไม่พอใจยินดีคืนเงินภายใน เจ็ด วัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม สวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้กลับเข้าสู่เวลาเดิมเช่นเคยนะคะ ยังไม่บอกค่ะว่ารายการอะไรต้องแนะนำกันก่อนนะคะพบกับซูซานไนท์ค่ะ
ค่ะ เปิ้ลนรมนค่ะ
ค่ะ ในรายการ Hiso Perfect ค่ะ
ไฮโซเพอร์เฟคค่ะ
เป็นรายการที่ท่านผู้ชมนะคะ จะต้องติดตามเรานะคะ ตลอดเวลาทุกวันนะคะ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะคะ ก็จะมาอยู่ในช่วงนะคะสี่โมงถึงหกโมงแต่เป็นช่อง
ใช่ค่ะ
เอ็ม วี ที วี ห้า
ใช่แล้ว
แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นะคะ ไป relax พักผ่อนกันนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ฟังข่าวข่าวข่าวสารบ้านเมือง
ค่ะ
นะคะ แต่ยังได้เกี่ยวกับในเรื่องของการอัปเดตความสวยความงามเวลาเดิมเช่นเคย แต่ขอเปลี่ยนไปเป็นช่อง
ใช่แล้วค่ะ เอ็ม วี ที วี New นะคะค่ะ
อ่านี่นะคะ เวลาเดิมเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาละค่ะ
ใช่แล้ว
วันนี้นะคะถือว่าเป็นวันแรกของสัปดาห์นะคะ แล้วก็ต้องประกาศผลกันนิดนึงนะคะท่านผู้ชมที่สำหรับโฟนอินนะคะอ่าไม่ใช่โฟนอิน เอส เอ็ม เอส
เอส เอ็ม เอสที่เข้ามาในรายการนะคะ
นะ ค่ะที่
ที่เบอร์ค่ะ
ที่เบอร์นี่นะคะ
ค่ะ
สี่หกเก้า
สี่หกเก้า สี่สี่หนึ่งหนึ่ง นะคะ
นี่นะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะได้ทายกันนะคะท่านผู้ชมค่ะว่าเเบอร์โทรศัพท์นะคะเบอร์ใหม่ของเราค่ะท่านผู้ชมค่ะลงท้ายด้วยเลขอะไรนะคะตอนที่เราทายเนี่ยนะคะคือวันที่สามสิบเอ็ดเพราะวันที่หนึ่งเราจะต้องเปิดละ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเปิดเบอร์และต่อมาเราก็เลยบอกว่าเอาเนี่ยไหนไหนไหนละ กดเข้าไปเลยนะคะสี่หกเก้าสี่สี่หนึ่งหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วต้องบอกเลยว่าเบอร์โทรศัพท์เราเบอร์อะไร
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยหลายท่านนะคะกดมาเยอะแยะมากมายเพราะรู้คำตอบอยู่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
แต่มาชิงพลิกชิงขิงกันนะคะก็คือในเรื่องของข้อความ
ใช่แล้วค่ะ
ข้อความเด็ดๆนะคะที่เราได้เลือกคัดสรรขึ้นมานะคะท่านผู้ชมค่ะก็มีทั้งหมดสิบท่านด้วยกันนะคะที่เรานะคะได้คัดออกมาแล้วแล้วก็ได้ส่งมาที่สี่หกเก้าสี่สี่หนึ่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมีการติดต่อกลับไปนะคะเพื่อที่จะรับเอ๊ะอยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย นี่
โอ้โหค่ะ
เซรั่มทองคำ
ค่ะ
ไข่ปลาคาเวียร์ผสมไข่มุกด้วย แล้วก็มีทองคำด้วยนะคะ ชื่อเต็มๆนะคะของตัวนี้นะคะก็คือ Barcony Gold Caviar with Pearl Serum นั่นเองนี่นะคะเป็นตัวใหม่ล่าสุดค่ะท่านผู้ชมค่ะเนี่ยครับซึ่งมีทั้งในเรื่องของทองคำนะคะทองคำแท้นะคะบริสุทธิ์ที่จะช่วยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำให้ผิวของเราที่เสื่อมโทรมนะคะไม่ว่าจะนอนพักผ่อนนอนพักผ่อนน้อย
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่ในบางคนนะคะที่อาจจะผิวแบบไม่เคยดูแลมาก่อน
ไม่เคยดูแลนะคะ แต่ตัวเซรั่มทองคำ
อ๋อ ฮะ
สูตรพิเศษนี้นะคะใหม่ล่าสุดเลยนะคะที่จะช่วยฟื้นฟูแล้วก็บำรุงผิวหน้าของเราให้กลับมาดีขึ้น
อืม ค่ะ อืม ถูกต้องนะคะอย่างที่กำลังโทรมๆอยู่เนี่ยนะคะก็จะเฟรียขึ้นมาทันทีอ่าเพราะว่าไม่ใช่ทองคำอย่างเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะคุณเปิ้ลยังมีนะคะไข่ปลาคาเวียร์
นะคะ ใช่ อืม ค่ะ ใช่ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็คงจะทราบดีอยู่แล้วแหละว่าไข่ปลาคาเวียร์เนี่ยเป็นไข่ปลาที่แบบหายากแล้วก็แพงด้วยใช่อุดม
อ๋อ อ๋อ อืม แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็แพงที่สำคัญไอ้ที่แพงเนี่ยเพราะหนึ่งหายาก
ค่ะ ค่ะ
และคุณสมบัตินี้ต้องบอกเลยค่ะว่าดีมากนะคะทานได้ด้วยนะคะแล้วก็มาในเรื่องของการบำรุงผิวได้ด้วยเพราะจะทำให้ผิวของเราเรียบเนียนแล้วก็ช่วยเกี่ยวกับในเรื่องของการนะคะเติมเต็มเซลล์ผิวได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ อืม
สำหรับไข่ปลาคาเวียร์ก็คือเน้นหลักๆเลยค่ะทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะถ้าเป็นตะปุ่มตะป่ำขรุขระอย่างเงี้ยเขาเรียกทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้น
ค่ะ
ยิ่งถ้าเกิดใช้ควบคู่กันกับตัวบาโคนี่ ตัวเซรั่มนะคะที่เรียกว่าเป็นตัวสเต็มเซลล์เนี่ยโอ้โหยิ่งสุดยอด
ใช่ top up เข้าไปคูณสองเลยนะคะท่านผู้ชม
อื ม ค่ะ ค่ะ อ่านี่นะคะยังไม่หมด
ค่ะ
ยังไม่พอค่ะบาโคนี่นะคะแปลว่าอะไรคะคุณเปิ้ล
ค่ะ ไข่มุก
อ่าเราก็ต้องมีไข่มุกไข่หย่อนตุ๊บตับลงไปในนั้นอีก
ค่ะซึ่งถือว่าขาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ
อ๋อ ถูกต้อง
สำหรับไข่มุกของเรานะคะ
อ่าเพราะจะช่วยเกี่ยวกับในเรื่องของการช่วยยับยั้งนะคะเม็ดสีเมลานินนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทั้งปกป้องดูแลแล้วก็ฟื้นฟูนะคะท่านผู้ชมในเวลาเดียวกันสำหรับในเรื่องของไข่มุกนะคะแต่เราไม่ได้ใช้ผงไข่มุกนะคะท่านผู้ชมฟังดีๆนะผงไข่มุกนี้นะคะก็เรียกว่านะคะถ้าเกิดนำมาผสมกับเครื่องสำอางเนี่ยมีผลข้างเคียง
ค่ะ ค่ะ
อาจจะทำให้เกิดการอุดตันอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้แต่ของเราใช้กรดอะมิโนโปรตีนของไข่มุก
ค่ะ
ซึ่งหลายๆที่เนี่ยอาจจะไม่กล้าใช้เพราะอะไรรู้ป่ะคุณเปิ้ล
อืม ค่ะ
เพราะแพง
อืม
อ่าเพราะกรดอะมิโนโปรตีนนี่เราจะต้องบดผงคาร์บอนก็คือผงไข่มุกเนี่ยนะคะบดลงไปเป็นผงเสร็จปุ๊บก็ต้องนำไปเพาะเลี้ยงต่อแล้วก็ดึงออกมาเฉพาะกรดอะมิโนโปรตีนก็คือส่วนที่สำคัญที่สุดของไข่มุกนั่นเองแล้วก็แล้วถึงนะคะจะนำมาเป็นส่วนผสมของเครื่องสำอางบาโคนี่เพราะฉะนั้นนะคะลำดับขั้นตอนต่างๆเนี่ยนะคะเราต้องบอกเลยว่าเรานะคะมีการ
อืมค่ะ
ดูแลเป็นอย่างดีตามลำดับขั้นตอนที่ถูกต้องทางวิทยาศาสตร์เลยนะคะสำหรับในเรื่องของการผลิตผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เมื่อผลิตเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ใช่ว่าผลิตปุ๊บแล้วมันมาตรฐานเลยนะ
ค่ะ
เราจะต้องมีการไปยื่นนะคะจดแจ้งนะคะเพื่อขึ้นทะเบียน
ใช่ค่ะ
เพื่อเป็นการยืนยันแล้วก็เป็นการตรวจสอบนะคะว่าของเรานะคะไม่มีสารเจือปนที่เป็นสารต้องห้ามนะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ได้นะคะไม่มีผลข้างเคียงเราจึงได้มีการจดทะเบียนแล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะที่องค์การอาหารและยาอ่า
ค่ะ อืม ค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์บาโคนี่ของเรา
ค่ะ
ทุกๆตัวทุกๆชิ้นนะคะผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยานะคะทุกตัวเลยทีเดียวนะคะ
อ่า ถูกต้องไม่อย่างนั้นจะไปออกฟรีทีวีไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่าตอนนี้นะคะเราก็จะโฆษณาแหมเห็นทุกวันเลย
ค่ะ
ช่วงของรายการคุณสรยุทธ์ตอนเช้ามากเลยนะประมาณหกโมงครึ่งถึงหกโมงสี่สิบห้าประมาณเนี้ย
หก ค่ะ
อ๋อจะมาประมาณช่วงหนึ่งนะแล้วก็ช่วงที่สองเนี่ยก็คือช่วงรายการหญิงถึงหญิง
ค่ะผู้หญิงถึงผู้หญิงค่ะ
อ่า อ่านะคะก็คือสองช่วงเลยนะคะ อาจจะชแวบหนึ่งแต่ว่าท่านผู้ชมค่ะถึงชแวบหนึ่งนี่นะเราก็จะเห็นถึงถึงแบบแหมลักษณะของสปอตโฆษณาที่มันน่ารักนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
พูดไปแล้วนี่นะคะท่านผู้ชมสิบท่านนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีคนติดต่อกลับไปแน่นอนนะคะก็คือรับตัวนี้ไปที่เราบอกนะคะก็คือ
ค่ะ
ตัวเซรั่มทองคำของเรานี้นะคะที่มีส่วนผสมทั้งทองคำแท้ไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็ไข่มุกแต่ต้องบอกนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเรานะคะวันนี้ต่อเลยค่ะท่านผู้ชมแหมตายต่อกันนิดนึงเพราะว่าสปอตโฆษณาของเราเนี่ยมีทุกวัน
ใช่แล้วค่ะ
เช้านะคะช่วงรายการคุณสรยุทธ์ประมาณเบรกที่สองแล้วก็รายการหญิงถึงหญิงประมาณเบรกที่สามท่านผู้ชมไปดูสปอตนี้เป็นการเลี้ยงรุ่นนะคะนางเอกของเราเนี่ยใส่ชุดสีขาว
ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะ
อ่าเราจะมีคำถามนิดหนึ่ง
ค่ะมาให้
ท่านเออ
มาให้ท่านผู้ชมได้ทายกันนะคะ
อ่า
ว่านางเอกโฆษณาของเราเนี่ย คือ
ที่ออกในช่องช่องสามนี้นะคะต้องบอกนะที่ออกในช่องสามนี้นะอ่านางเอกของเรา
ค่ะนางเอกของเรานะคะ
อืม
จากที่แบบโอ้โหหน้าตาแบบไปงานเลี้ยงรุ่นนะ
อืม
หน้าตาโทรมๆนะคะพอใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมนางเอกโฆษณาของเราเนี่ยกลับมาสวยใสปิ๊งนะคะโอ้โหเดินไปอย่างสง่าผ่าเผยในงานเลี้ยงรุ่นเลยนะ
อืม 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 ถูกต้อง
ค่ะเราอยากทราบว่าให้ท่านผู้ชมทายกันเข้ามานะคะว่านางเอกโฆษณานะคะ
อืม ค่ะ
ชุดนี้นะคะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะของบาโคนี่ของเรานะคะ
เรียกว่าชื่ออะไรผลิตภัณฑ์ชื่ออะไรอ่ะท่านผู้ชมทายกันเข้ามาค่ะง่ายนิดเดียวง่ายจริงๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะไปดูกันนะคะสปอตโฆษณาช่องสามมีทั้งเดือนค่ะท่านผู้ชมค่ะมีจันทร์ถึงศุกร์นะคะจนถึงสิ้นเดือนนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่ะแต่ว่าเราทายกันนะคะสัปดาห์นี้จะได้ประกาศผลสัปดาห์หน้านะคะ
ค่ะ ใช่
เอ๊ะหรือว่าจะให้ทายทั้งสัปทั้งเดือน ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าวันนี้มีของแจก ช่วงนี้มีของแจกเยอะค่ะท่านผู้ชมเอาแค่ว่าสัปดาห์นี้พอ
ค่ะ
อ่ะจดเบอร์กันไปก่อนนะคะ เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์
ค่ะ สี่หก เก้าสี่สี่หนึ่งหนึ่ง นะคะ
อ่าท่านไหนทายถูก
ท่านไหนทายถูกนะคะ
รับไปเลยค่ะท่านผู้ชมแหมกล้องสาดมาเลยค่ะสาดมาเลยค่ะกระเป๋า
ค่ะ ค่ะ
mini colorful อุ้ยเป็นไงเป็นไง
ค่ะอุ้ยสีมันสวยมากเลยนะคะคุณซูซาน
เอ อนี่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 เดี๋ยวเอาสีชมพูนะ
โอ้โห ค่ะ
ปริงออกไปนี่เป็นไงมีแม่มีลูก
โอ้โห ค่ะ
มีมินินี่คือลูกนะ
ค่ะ
สีเขียว
ค่ะ
สีแดง
สีแดงสี
สีม่วง
สีม่วงนะคะ
แล้วก็
สีเหลือง
มันจะออกสีทองไม่ใช่เหลืองนะสีทองอ่าอันนี้ก็สีส้มแดงเนี่ยสีส้มอมแดงนะคะแล้วก็สีม่วง
สีเหลืองทองค่ะ ค่ะ โอ้สวยมากๆเลยค่ะ
แล้วก็สีทองนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะมันจะเป็นกระเป๋าที่เรียกว่านะคะท่านผู้ชมมาดูอันนี้ยกตัวอย่างสีชมพูอุ้ยสีสวยเนาะเหมือนขนมเลยอะค่ะ mini colorful นะคะ
สีสวยมากค่ะ โอ้โห
นี่สวยงามเราเอาไว้ใส่ของเนี่ยอย่างเราได้เซรั่มไปใส่ปรุง
ค่ะ ค่ะเอาไว้ใส่แบบเครื่องสำอางนะคะ
นี่นะคะ อืมเอาไว้ใส่ผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เครื่องสำอางของจุกจิกหรือใส่เหรียญอะไรต่างๆนะ
ค่ะ อ่า
ได้เลยอ่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะทายกันเข้ามาค่ะท่านผู้ชม สี่หกเก้า สี่สี่หนึ่งหนึ่ง นะคะผลิตภัณฑ์ที่พรีเซนเตอร์ของเรานะคะในตัวงานเลี้ยงรุ่นนะคะช่องสามตอนนี้เนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ชื่ออะไร
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่าแล้วท่านผู้ชมนะคะทายเข้ามากระเป๋า barcony mini colorful นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นของท่านผู้ชมทันที
อืม
ที่สำคัญเลือกสีได้
เลือกสีได้นะคะ
อ่า
ถ้าท่านไหนนะคะ ชอบสีไหนถูกโฉลกกับสีไหนนะคะ อยากถือสีนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็รีบส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามา ไม่จำกัดจำนวน เอส เอ็ม เอส เลยนะคะ ต่อคน
อ่า
คือหนึ่งท่านเนี่ยจะส่งมากี่ เอส เอ็ม เอส นะคะ ส่งได้หมดเลยนะคะ
อืม
ทางทีมงานของเรานะคะ จะคัดเลือกแล้วก็คัดสรรนะคะ เอส เอ็ม เอส นะคะ ที่ทายถูกนะคะ แล้วก็โดนใจที่สุดนะคะ
อ่า
มารับรางวัลของเราเลยทีเดียวค่ะ
ถูกต้องเท่านั้นไม่พอท่านผู้ชมดูนะคะไอ้ที่หูเนี่ยท่านผู้ชมบางทีเอ๊ะอะไรอ๋อมีหูหิ้วให้ด้วย
ค่ะ
เห็นปะน่ารักอ่า
น่ารักนะ สำหรับแบบสาวออฟฟิศทั้งหลายนะคะ
แต่ถ้าไม่ชอบนะถอดได้นะแกะออกได้นะคะท่านผู้ชมค่ะมันจะเป็นปิ๊กอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็แกะออกได้ก็ถือธรรมดาแต่ถ้าเราจะหิ้วก็หิ้วได้
หิ้วเอาไว้แบบเนอะ
น่ารัก
ถือของใส่เศษเหรียญกระจุกกระจิกนะคะ
อืม โอ้น่ารักน่ารักค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาเอาเถอะค่ะท่านผู้ชมฟรีเออนะเอาเป็นว่านะคะท่านไหนนะคะ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะก็สามารถเลือกกระเป๋านะคะ mini colorful ของเราได้แต่ที่สำคัญต้องเป็นสิบสายที่เราเลือกขึ้นเท่านั้นนะ
Colorful นะคะ ใช่ค่ะ ต้องเป็น สิบสายนะคะที่
อ่า ค่ะ
เราได้รับคัดเลือกนะคะ แล้วก็
อืม
เอส เอ็ม เอส มานะคะ ที่เบอร์ สี่หกเก้า สี่สี่หนึ่งหนึ่ง นะคะ เอสเอ็ม
ค่ะ
เอส ไหนนะคะ โดนใจทางทีมงานของเรามากที่สุดนะคะ รับไปเลยค่ะกระเป๋านะคะ
อ่า อ่านะคะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรานำมาประชาสัมพันธ์กันแล้วก็ประกาศ
ค่ะ